สวัสดีครับวันนี้จะมา ทำปุ๋ย สูตรของครูชะเอมนะครับก็ได้สั่งซื้อปุ๋ยของครูชะเอมมา370 บาทรวมค่าส่งนะครับเอามาฉีดพ่นป่ายางของเรานะครับ แล้วก็จะมี EM ครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเป็นหัวเชื้อ EM แล้วก็จะมี ปุ๋ย เคมีทุ่งเศรษฐีสูตร 25-55 นะครับ เราจะมาผสมวันนี้ จะเป็นถัง100 ลิตรนะครับ100 ลิตรก็จะใส่ฮอร์โมนนี่4ถุง แล้วก็เกลือ1 กิโลเดี๋ยว นะครับกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลนี่เราก็ผสมใส่ถังไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับขั้นตอน ผสมกันเลยนะครับ กากน้ำตาลเทใส่ถังเลยนะครับ ครับเทใส่แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นอันไหนก่อนก็ได้นะครับหรือจะใส่เกลือก่อนก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ แล้วก็ จะเป็น ปุ๋ย ซุปเปอร์ ใส่สุดท้ายนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ ใส่ก่อนนะครับ ปุ๋ยทุ่งเศรษฐี นะครับเอาใส่เลยครับ4ถุง ถุงละกิโล ครับเทใส่เลยครับเทใส่ให้หมดเลยนะครับ ครับแล้วก็ EM ใส่เลยครับ100 ลิตรนี่ใส่ EM สัก ครึ่งลิตรครับ เทลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับปุ๋ยซูเปอร์เอ็มของครูชเอ็มนะครับวันนี้เราจะมาใส่ ฟื้นฟูต้นยาง เทลงไปเลยครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เอาไม้มาโคนครับ ครับคนเสร็จแล้วเราก็ ปิดฝานะครับ ปิดฝาไว้กันไม่ให้อากาศมันเข้า ปิดฝาสัก 2-3 ชั้นนะครับ เอายางรัดดีๆนะครับดึงฝาถุงพลาสติกให้ตึงๆนะครับ แล้วก็เก็บไว้สัก15 วัน แล้วก็มาใส่ต้นยางของเรานะครับ ต้นยางที่เสื่อมโทรมากๆนะครับก็ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ
เอ้ามันเดินมาเห็นว่าข่อยว่านี่แม่ มันเดินข่อยกดถึงบ่
เดินอยู่มั้ย เนี่ยตัวเด็กมันเดินเนี่ย คนนะครับคนให้เข้ากันนะครับ
พอปิดฝา
ครับหลังจากนั้นก็ปิดฝา นี่ครับถุงพลาสติกครับคลุมไปเลยครับ แล้วก็มัด ให้แน่น อันนี้ครับ ก็จบคลิปครับผม